จะมีโอกาสไหมนะฮะถ้าเราจะมายืนอยู่กลางเขื่อนอย่างเงี้ยปะโถเอ้ยและนี่คือสัพยาชัยนาทนะประชาชื่นสวัสดีครับ นี่คือเราอยู่ที่บริเวณคือกลางเมืองแล้วล่ะชัยนาทนะที่จริงเขื่อนนี้ถ้าเกิดคุณอยากดูประวัติที่ยาวนานนะครับคุณสามารถเข้าไปหาข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้ได้นะครับจริงโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะแต่ว่ายังใช้งานได้ยอดเยี่ยมจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับนี่คือเขื่อนทดน้ำที่รับน้ำจากแม่น้ำจากภาคเหนือทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะบังคับหรือว่าเลือกจัดการให้มันเนี่ยอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมก่อนที่จะปล่อยออกไปไม่ว่าจะเป็นปล่อยออกไปเพื่อทำการเกษตรหรือว่าปล่อยออกไปเพื่อผลักน้ำทะเลบางส่วนนะครับแล้วก็สำคัญคือชาวบ้านชุมชนบริเวณนี้นะครับรวมถึงภาคกลางก็ต้องใช้น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานี่แหละเพื่อทำการเกษตรนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยประชาชื่นเดี๋ยวจะไปสนทนากับเกษตรกรตัวอย่างแล้วกันที่ได้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็มีการจัดสรรการใช้น้ำอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สำคัญคือคุณยังอยู่ในหมวดหมู่ของประหยัดน้ำทางรอดต้านแล้งกับประชาชื่นนะครับ จากเขื่อนเจ้าพระยานะครับเขื่อนที่เป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะถูกกระจัดกระจายไปสู่ ยี่สิบสอง จังหวัดเลยนะนี่อันนี้คือที่ผมแวะมาให้คนดูได้เยี่ยมชมกันนะครับประตูระบายน้ำบรมธาตุนะครับแล้วก็ทอดยาวไว้นี่นะคือแม่น้ำน้อยผ่านไปเนี่ยก็จะเริ่มเป็นการใช้งานจริงของพี่น้องประชาชนแล้วจะมีทั้งพี่น้องชาวเกษตรกรต่างๆแล้วก็ที่มีการเลี้ยงปลานะครับที่เป็นปลากระชังปลาทับทิมใช้งานจริงทั้งนั้นนะครับก็จะ control ปริมาณน้ำจัดสรรน้ำอย่างถูกต้องจากประตูเหล่านี้ซึ่งประตูแบบนี้มีอีกมากมายหลายประตูนะครับจากการกระจัดกระจายไว้ใช้กันทั่วกันนะครับเอ้าอย่างนี้นะอย่าให้คุณเฉลียวเขารอนานเพราะว่าแว่วว่านี่เป็นคนที่มีภาระเยอะนะครับแล้วก็ต้องจัดการหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปสนทนากับพี่เฉลียวต่อเลยดีกว่านะครับ จริงหรือไม่ที่เมื่อกี้ทีมเขาบอกว่าถ้าเกิดมาแถวนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักที่คือซุปตานาเปียกสลับแห้ง
ครับก็พอดีผมก็มาตั้งแต่เริ่มทำนามานี่ก็
ครับ
ก็เป็นต้นแบบเขามาตลอดนะครับเพราะว่าเรามันเจอปัญหาหลายๆอย่างเช่นน้ำไม่พอมั่งอะไรบ้างเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีปรับสับเปลี่ยนที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ
ครับ พี่เดี๋ยวทำมาทำมากี่ปีแล้วพี่
ตกเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีได้
ครับ
นะครับคนดูครับนี่เป็นการสนทนาก่อนแล้วเพิ่งมาแนะนำนี่คือพี่เฉลียวนะครับพี่เฉลียวครับนี่คนดูประชาชื่นครับ คือวันนี้ผมเดินทางมาเนี่ยเพื่อมันมีโครงการหนึ่งที่เกิดขึ้นชื่อประหยัดน้ำทางรอดต้านแล้งของกรมชลประทาน
ครับ
แล้วผมคิดว่าถ้าเราได้คุยกับเกษตรกรตัวจริงคนที่เจอปัญหาจริงๆคนที่พัฒนาจริงๆเรื่องของอาการทำนาแบบนี้
ครับ
ก็น่าจะดีและมีประโยชน์ต่อคนดูด้วยเพราะว่าคนยุคใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าเอ้ยมันมีปัญหาอะไรมาตั้งแต่ช้านานจนสมัยใหม่ ถ้าเดิมๆเลยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย คนอาที่เป็นชาวนาทำนาอย่างเงี้ย คือใช้น้ำธรรมชาติล้วนๆเลยเหรอครับ
ก็ใช้น้ำธรรมชาตินะครับแต่น้ำธรรมชาติก็
ครับ
ก็ทำนาปีละครั้ง
ครับผม
นะครับโดยวิธีการใช้นาน้ำฝน
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยทางทางเขตอำเภอสันเนี่ยก็มีการจัดรูปที่ดินทำเป็นระบบชลประทานเข้ามา
ครับผม
ครับ เราก็ตั้งแต่นั้นมาเราก็มีน้ำชลประทานที่ว่าส่งมาให้ทำนาพอเพียงมาตลอด
ครับ
ถึงเวฤดูที่มีน้ำท่วมมากๆอย่างเช่นปีห้าสี่ของเราก็ไม่ท่วมเพราะเรามีระบบน้ำชลประทานอยู่
อ๋อครับ
นะครับระบบน้ำชลประทานก็มันก็จะไม่ท่วมพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเรามาเจอประสบภัยแล้งเนี่ยตอนนี้แหละหนักหนาสาหัสเลยเพราะว่าน้ำต้นทุนในเขื่อนใหญ่ทั้งสี่เขื่อนหลักที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไม่พอในการทำด้านการเกษตร
อ่า
มันไม่พอเอาเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยน้ำฝน
ครับผม
พอน้ำฝนมามันไม่เหมือนสมัยก่อนที่อาศัยน้ำฝนเพราะฝนจะตกตามฤดูกาล
อ่า
มาปัจจุบันนี้ไม่มีฤดูแล้ว
กันผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว
เพี้ยนไปหมดแล้วครับนึกจะตกก็ตกนึกจะหายก็หาย
ครับ
บางครั้งเกษตรกรปลูกข้าวไปแล้วได้ประมาณเดือนกว่าเนี่ยฝนไม่ตกเลย
ครับ
น้ำชลประทานก็ไม่มีเราก็ต้องมาสับเปลี่ยนเปลี่ยนโดยที่ช่วยเหลือตัวเองคนที่มีทุนหน่อยก็สามารถเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้น
ครับ
ขึ้นมาช่วยแต่มันก็ไม่ค่อยพอเพียง
อืม
ถ้าเกษตรกรยังใช้วิธีการทำนาแบบน้ำสมบูรณ์
ครับ
ก็จะใช้น้ำโดยโดยที่ว่าไม่ประหยัดเพราะฉะนั้นน้ำใต้ดินจริงๆมันก็ไม่พอใช้
ก็ไม่พออีก
ครับก็เลยมีโครงการมาเมื่อมีประมาณปี
ใช่ไหมฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า มาเนี่ยครับตั้งแต่มีระบบ รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่เนี่ย
อ่า
ก็มีขบวนการทำนาเปียกสลับแห้งเพื่อประหยัดน้ำ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่างงกันหลายคนแน่นอนนาเปียกสลับแห้งเนี่ยมันมันสลับกันยังไงฮะ
ก็คือการทำระบบเปียกสลับแห้งเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำให้อยู่ตลอดฤดู
ครับ
เรามีการปล่อยให้พื้นที่แห้งพื้นที่ในแปลงนาแห้งบ้างเปียกบ้างแห้งบ้างเปียกบ้างเพื่อที่ประหยัดน้ำเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนาที่จะใช้ทำนาข้าวเนี่ย
ครับ
ต่อหนึ่งฤดูเนี่ยมันจะใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อหนึ่งฤดูต่อหนึ่งไร่
ครับผมโหเยอะเนี่ย
พอเรามาใช้ระบบเปียกสลับแห้งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณที่หกร้อยถึงเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตร
หุ้ยนั่นหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แต่ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันต้องมีปัจจัยที่มาหนุนคือพื้นที่ต้องต้องเรียบต้องสม่ำเสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอที่สม่ำเสมอแล้วเนี่ยเราปล่อยน้ำเข้าไปน้ำมันก็จะทั่วแปลงเพราะฉะนั้นทั้งหน่วยราชการก็ดีทั้งกรมข้าวก็ดีกรมชลประทานก็ดีก็พยายามหาความช่วยเหลือมาให้เกษตรกรโดยเอาวิธีการปรับพื้นที่โดยใช้แสงเลเซอร์เพื่อจะให้ปรับให้พื้นนามันเรียบ
อ๋อฮะ
นะครับเพราะเนี่ยแปลงนี้ก็ปรับพื้นที่ด้วยแสงเลเซอร์โดยประมาณห้าปีแล้วมันก็ยังใช้ประโยชน์ได้
ยังได้อยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้น น้ำเราน้อยเราก็ปล่อยเข้าไปตอนช่วงปลูกหนึ่งเดือนแรกเนี่ยอายุข้าวหนึ่งเดือนเนี่ยน้ำอย่าให้ขาด
อ่า
ถ้าน้ำขาดปุ๊บวัชพืชมันจะขึ้นมาได้มันก็จะทำให้ข้าวรกเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนเนี่ยให้น้ำอย่าให้ขาดพอหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วใส่ปุ๋ยเที่ยวแรกไปแล้วเนี่ยก็ปล่อยมันแห้งไปเลยเสร็จแล้วช่วงนี้เราจะประหยัดน้ำแหละ
ครับผม อ่า
แต่ข้าวก็จะแตกกอดีเพราะช่วงข้าวช่วงนี้มันจะอยู่ช่วงแตกกอหลังจากนั้นแล้วก็น้ำเข้าแล้วก็หว่านปุ๋ยเที่ยวที่สองช่วงเนี้ยจนถึงข้าวออกรวงสุด คือเขาเรียกชาวบ้านก็เรียกว่าออกสุดหมดทุกรวงทุกต้นตอนนี้ต้องให้มีน้ำหลังจากนั้นก่อนเก็บเกี่ยวอีกประมาณสองอาทิตย์เราก็ปล่อยน้ำอีกปล่อยให้แห้งไปเลยขาดไปเลยก็เก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นถ้าใช้ระบบเนี้ยมันจะประหยัดน้ำได้เกือบ
ครับ เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือมันแปลว่าเราต้องเตรียมตั้งแต่ปรับพื้นที่เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคนดูที่ดูเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
list เป็นข้อๆคุณเกือบจะทำนาเปียกสลับแห้งเป็นแล้วนะเพราะว่าอาจารย์อธิบายแบบละเอียดยับเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดการทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยถูกรวมอยู่ในหนึ่งในวิธีการจัดสรรน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่เพราะว่า
อ่ะมันคือการประหยัดน้ำทางหนึ่งเลยนะ คือทางกรมชลประทานเคยบอกผมว่าเฮ้ยนี่ถ้าได้มีโอกาสได้มาคุยกับพี่น้องชาวนานะ
ครับ
บอกเขาหน่อยเถิดว่านัดกันทำนาหน่อยพร้อมๆกันถ้าทำพร้อมกันดีอย่างไรครับ
ครับ เพราะว่าถ้าทำพร้อมกันเนี่ยมันดีหลายอย่างนะครับคือไม่ใช่ว่าจะพร้อมกันทั้งหมดคือหมายว่า
อืม
คลองเส้นนี้ชลประทานปล่อยมาให้เนี่ย
อ่า ครับ
ทางต้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปเอาใช้น้ำ
อ่า
เพราะน้ำเนี่ยต้องปล่อย พยายามปล่อยให้ถึงท้ายก่อน
ครับ
ถ้าน้ำถึงท้ายคลองถึงแปลงสุดท้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยและน้ำขึ้นมาแม้กระทั่งไม่เข้านาเนี่ยจะใช้เครื่องสูบก็ได้น้ำมันจะน้ำจะพอน้ำจะไม่แห้ง
อ่า
เพราะน้ำไปยันท้ายแล้ว
ครับ
แต่ถ้าปล่อยมาได้สักกิโลกว่าสองกิโลกว่าต้นสูบหมดเลย
ไปหมดแล้ว
ท้ายไม่มีทางได้ทำครับ
ครับผม
ก็ไปไม่ถึงแน่ประการที่สองที่ทำนาพร้อมกันน่ะมีมีปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
คือใครมีทุนหน่อยก็เจาะบ่อน้ำตื้นทำทำทิ้งสิบไร่ห้าไร่สิบไร่ ปรากฏว่าเก็บเกี่ยวแล้วไม่รู้จะไปขายไหนเพราะโรงสีเขาก็ไม่ย้ำไม่เขาก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรเพราะข้าวมันน้อยใช่ไหม
อ่ามันเป็นล็อตเล็ก
รถเล็กสิบตันยี่สิบตันเนี่ยเอาเข้าตู้อบเขาก็เข้าไม่ได้ตากร้านเขาก็ไม่คุ้มค่าเครื่องจักรที่เขาตาก
ใช่ไหม ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รวมกลุ่มกันทำเนี่ยอย่างน้อยสักยี่สิบไร่ได้ข้าวสักสิบห้ายี่สิบตันเนี่ยมันจะได้หาตลาดขายได้ถูก
ถ้าอย่างนั้นคือ ไม่ไม่มีประโยชน์เลยถ้าเกิดคุณจะรีบทำก่อนเพื่อนแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อไม่ได้
ไม่มีประโยชน์เลยครับปัญหาคุณจะเกิดในตรงนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิฮะ
เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือถ้าโดยเฉพาะตอนนี้ทั้งประเทศเนี่ยมันมีกลุ่มแปลงใหญ่เยอะมาก
อ่า
ที่ทางรัฐบาลให้จัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ให้แปลงใหญ่เนี่ยรวมกลุ่มกันทำและทำพร้อมๆกันอย่างน้อยห้าสิบไร่เนี่ยคนละเล็กคนละน้อยรวมกันให้มันได้สิบละห้าสิบไร่สักล็อตหนึ่งถ้าทำตรงนี้ได้นะครับผมรับรองว่าเรื่องการตลาดมันก็ไม่ค่อยมีปัญหา
อื แล้วอย่างอย่างโซนตรงนี้เนี่ยพี่เฉลียวก็มีมีกลุ่มมีอะไรที่เป็นมิตรเป็นสหายกันอยู่ไหมฮะเวลาทำ
กลุ่มผมเองก็มีกลุ่มแปลงใหญ่อยู่
อ่า
ก็ผมเป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ของชัยนาทนะครับของจังหวัดด้วยแล้วก็เป็นกลุ่มของผมเองมีพื้นที่อยู่ประมาณ สามพัน กว่าไร่
โอ้โห
นะครับแล้วก็เกษตรกรสองร้อยยี่สิบกว่ารายแต่ตอนนี้คือจะทำพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเรื่องน้ำ
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ประหยัดหน่อย นะครับประหยัดหน่อยถ้าลงทุนได้ <coughs> เองได้ก็ควรจะลงทุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูนี่อย่างกรณีผมทำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยใช้ได้สิบเก้าไร่เนี่ยครับนาสิบเก้าไร่พลังงานแสงอาทิตย์ผมลงทุนเพียงแสนกว่าบาท
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะพลังแสงอาทิตย์ตรงนั้นนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยด้วยด้วยความที่วันนี้ผมมาในวาระของ ประหยัดน้ำทางรอดต้านแล้งของกรมชลประทานถ้าพูดในฐานะของอ่าผมถือว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่างเลยนะเพราะว่าอ่าก็เป็นผู้นำของการนำเทคโนโลยีต่างๆหรือว่าองค์ความรู้ต่างๆมากระจายให้กับพี่พี่น้องท่านอื่นด้วยถ้าจะต้องมีวิธีการที่จะ รณรงค์บางอย่างให้กับอ่ะสมมติเป็นอาชีพเดียวกับพี่เฉลียวก็ได้เราจะช่วยกันประหยัดน้ำได้อย่างไรบ้างเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีขึ้นหรือเท่าเดิมครับ
ก็คือตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วทราบอยู่แล้วนะครับว่าน้ำเราขาดแคลนเนี่ยถ้า ชลประทานเขาปล่อยน้ำมาช่วยเนี่ยขอให้เราใช้น้ำอย่างมีคุณค่า
อืม
อย่าไปแย่งกันให้ใช้อย่างที่ระบบที่ผมบอกอะปล่อยไปแล้วให้ท้ายคลองถึงก่อน
ครับ
แล้วค่อยอาค่อยทำผมยืนยันได้เลยครับจากการที่สังเกตมาแล้วอะไรเนี่ยท่านน้ำไปถึงท้ายคลองเนี่ยคุณจะสูบยังไงมันก็ไม่มีทางแห้ง
อ่าปล่อยให้ถึงปลายทางก่อน
ให้มันถึงปลายทางก่อนแต่ถ้ามาถึงต้นคุณรีบสูบแล้วกลางท้ายมันรับรองไม่ได้น้ำครับ
แล้วตรงนู้นเขาจะไปแก้ปัญหากันอีกนะครับ
ครับ ครับ
ผมขอถามแบบวิธีง่ายๆเลยรายการประชาชื่นเนี่ยเดินทางตามหาความสุขของคนหลากหลายอาชีพตั้งแต่ผมเด็กจนโตมาสามสิบหกขวบเนี่ย
ครับ
เขาจะว่าเออชาวนาเนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นหลักของโอ้โหเป็นโครงสร้างของพี่น้องชาวไทยสันกระดูกสันหลังของชาติผมถามง่ายๆเลยว่าอาชีพชาวนาเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความสุขไหมครับพี่เฉลียว
มีฮะ
น่า
ถ้าถ้าน้ำสมบูรณ์ราคาข้าวดีไปปัจจัยการผลิตไม่แพงเกินไปชาวนาอยู่ได้
อืม
เพราะชาวนาทุกวันเนี่ยอยู่ที่อยู่เนี่ยนะฮะเพราะว่าถึงแม้ราคาข้าวขนาดเนี้ยพอราคาข้าวตกต่ำขนาดนี้ชาวนาจะโวยวายนิดนึง
<laughs> ครับผมครับ
แต่พออยู่อยู่ไปตั้งเดือนกว่าผมก็เห็นเขาอยู่กันได้
เออ
อย่างน้ำไม่มีปล่อยชลประทานบอกน้ำไม่มีปล่อยให้นะโวยวายอยู่แป๊บพอน้ำไม่มีมาจริงแล้งไม่ได้ทำนากันมาเป็นฤดูฤดูก็เห็นเขาอยู่กันได้
ครับผม
แต่ทุกวันนี้ถ้าเขามีทำเนี่ยมันจะเป็นเงินหมุนเวียนเขาชีวิตเขาก็จะมีเกี่ยวรุ่นนี้เอาไปทำรุ่นโน้นก็มีหมุนเงินเขาไม่ขาด
อ่า งั้นวันนี้ไม่กวนเวลาแล้วครับขอบคุณมากวันนี้ได้ประโยชน์และความรู้เลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ เฮ้ย work เหมือนกันนะ เครื่องสูบน้ำพลังแสงอาทิตย์นะครับพี่เฉลียวก็ทำไว้ ลงทุนไม่มาก ใช้งานได้จริงนะเฮ้ยโหวันนี้การมาชัยนาทนะครับสนทนาเมื่อกี้ได้ประโยชน์ได้ความรู้เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ตอนเปิดนะได้ไปที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับเราได้เห็นเลยว่ามันมีการจัดการอะไรเกิดขึ้นบ้างจากกรมชลประทานนะครับช่วงนี้ประชาชื่นก็ยังจะอยู่กับ โปรเจกต์นี้อีกสักพักใหญ่นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเดินทางรอบนี้ มันน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าจะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์กลับมาให้คนดูได้เยอะนะครับกับโครงการประหยัดน้ำทางรอดต้านแล้งกับกรมชลประทานแล้วก็ผมด้วยนะครับแล้วครั้งต่อไปนะครับครั้งต่อไป เราก็คงจะไปลุยกันเรื่องประหยัดน้ำทางรอดต้านแล้งน่ะจะมีคนที่ให้ความรู้กับเราได้อีกนะครับช่วงนี้ยังอยู่ในเส้นทางที่หาความสุขกันได้ยากนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้นะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้ผมลงนาก่อนนะบายสวัสดีครับ
อยากถามว่าแล้วเธอล่ะความสุขที่เธอตามหา อยากจะรู้หน้าตาเป็นอย่างไร